สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะมานำเสนอประวัตินักแสดง โดยเราจะมาพูดถึงหวังซิงเว่นักแสดงชายที่กำลังมาแรงในปัจจุบัน เขาคนนี้มีที่มาที่ไปยังไงในวงการ คลิปนี้ทุกคนจะได้รับทราบกันค่ะ หวังซิงเว่นักแสดงชายวัย 21 ปี เกิดเมื่อวันที่ 5 มีนาคมปี 2002 ในเมืองเว่หยางมณฑลหูหนาน ส่วนสูง 184 เซนติเมตร ในวัยเด็ก หวังซิงเว่ชื่นชอบด้านดนตรีเป็นอย่างมาก และได้รับเสียงชื่นชมในด้านนี้มาตั้งแต่เรียนสมัยโรงเรียนประถม รวมถึงหวังซิงเว่เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาแบดมินตันและกีฬาว่ายน้ำมากด้วย โดยเขาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้ในวัย 15 ปี และสำเร็จการศึกษาจากแผนกการแสดงของ Central Academy of Drama ในปี 2018 หวังซิงเว่ได้รับการทาบทามให้เข้าร่วมโปรเจกต์การแสดงในภาพยนตร์การกุศลเพื่อต่อต้านยาเสพติดเรื่อง Deep Water Zone นับเป็นผลงานแรกที่พาเขาก้าวเข้ามาในวงการบันเทิง ก่อนวันที่ 31 พฤษภาคมปี 2020 หวังซิงเว่จะได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับฮวนหวีฟิล์มแอนด์เทเลวิชัน ในปีเดียวกัน หวังซิงเว่ก็สามารถออดิชั่นบทท่านอ๋องหลิวจือสิง ในซีรีส์ย้อนยุคดราม่าชื่อดัง ทุกชาติภพกระดูกงดงามภาคอดีตได้สำเร็จ จุดเริ่มต้นสู่การได้รับโอกาสทางการแสดง และทรัพยากรในวงกว้างสำหรับวงการบันเทิงของหวังซิงเว่จึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ผลงานซีรีส์แรกของเขาได้รับเสียงชื่นชมจากบรรดาผู้ชมเป็นวงกว้างทำให้การเปิดตัวในวงการเป็นที่พูดถึงอยู่ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นหวังซิงเว่ก็ยังรักษาระดับมาตรฐานของตัวเอง ทยอยสร้างผลงานที่มีคาแรคเตอร์ตัวละครที่แตกต่างกันไปตามบทบาทที่กว้างขวาง อาทิผลงานเช่น พรหมลิขิตรักคุณชายเย็นชา ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ชม ว่าการออกแบบคาแรคเตอร์และองค์ประกอบโดยรวมเป็นไปในทางที่ดี หรือคีตาแห่งวสันต์ที่หวังซิงเว่ร่วมรับเชิญ สร้างเสียงหัวเราะให้กับบทละคร และลิขิตรักชะตาเลิศรสในบทบาทของรัชทายาทจูโชขุย ซีรีส์แนววังหลวงที่ใช้การทำอาหารเป็นจุดขับเคลื่อนบทบาท หลายๆ ซีรีส์ค่ะ ก็ล้วนช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ในวงการ ให้หวังซิงเว่เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย และไม่จำเจกับบทบาทเดิมๆ ปี 2022 หวังซิงเว่ได้ร่วมรับบทนำในซีรีส์เรื่องวุ่นนักโจทย์รักแรก กับนางเอกสาวหน้าหวานเถียนซีเวย ความรักแสนสดใสกับรั้วมหาวิทยาลัย ด้วยบทของรุ่นพี่เหรินชู ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ทำให้ผู้ชมได้เห็นความเป็นเด็กหนุ่มใสๆไร้เดียงสาของหวังซิงเว่ ใครที่อยากจะเห็นแนวใสซื่อไร้เดียงสานะคะแอดก็ขอแนะนำเรื่องนี้ค่ะ ความดราม่าแทบไม่มี อบอวลไปด้วยกลิ่นความรัก และก็ความน่ารักของทั้งพระนางค่ะ ที่สำหรับแอดคิดว่าเพื่อนๆไม่ควรพลาดนะคะ ใครที่เป็นสายรักโรแมนติกเนี่ย ก็แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ รับชมซับไทยและพากย์ไทยได้ทางไอชีอี ส่วนปี 2023 หวังซิงเว่ได้ปล่อยผลงานซีรีส์กระแสตอบรับดีสุดๆ 2 เรื่อง เรื่องแรกเป็นผลงานจากทางค่ายยูกุขจรรักนิรันดร์กาล ซีรีส์แนวดราม่าย้อนยุค ที่ดึงให้ค่าเฉลี่ยความนิยมทางอินเทอร์เน็ต ของหวังซิงเว่เพิ่มสูงขึ้น คาแรคเตอร์ของตัวละครจ้งซีอู ท่านประมุขที่เงียบขรึม ฉลาดล้ำลึก บวกกับการดำเนินเรื่องที่ลงตัวโดยไม่ซ้ำซากจำเจ ทำให้ค่าความนิยมของทั้งตัวละครจ้งซีอู และหวังซิงเว่เอง เพิ่มมากขึ้นถึง 80% คะแนนวิจารณ์ซีรีส์สามารถไต่อันดับถึง 7.1 ข้อมูลอันนี้นะคะมาจากค่าเฉลี่ยของดีทวินเทคโนโลยี และก็ด้วยฟอร์มซีรีส์ขนาดเล็ก เมื่อทีมงานประสบความสำเร็จในวงกว้าง ทั้งจีนและต่างประเทศค่ะ ตัวหวังซิงเว่รวมถึงนักแสดงหญิงโจเย่ ซึ่งเป็นนักแสดงคู่กันเนี่ยก็กลายเป็นคู่นักแสดงม้ามืดค่ะ ที่น่าจับตามองมากๆในอุตสาหกรรมบันเทิงเมืองจีน อีกทั้งทั้งคู่ก็นับว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่งใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่กำลังจะขึ้นมาโลดแล่น และคิดว่าอีกหลายปีต่อจากนี้เนี่ย น่าจะเป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการได้เลย ส่วนผลงานชิ้นที่ 2 เป็นลิขสิทธิ์ซับไทยและพากย์ไทยของไอชีอีชื่อเรื่องว่า เล่รักวังคุณหนิง ซีรีส์แนวดราม่าย้อนยุค ที่กวาดกระแสช่วงปลายปีได้ถล่มทลาย จากความไบโพล่าของพระเอก ที่ใครเห็นเป็นต้องกังวลกันบ้างล่ะ ว่าตัวละครในเรื่องจะอยู่รอดกันถึงตอนจบหรือไม่ เมื่อตัวละครเอกมีบทบาทหนักยิ่งกว่าตัวร้าย ในภาพลักษณ์ที่ทุกคนเคยเห็นกันมาค่ะ โดยหวังซิงเว่มาในบทบาทของท่านจางเจอ บุรุษหนุ่มสายบุญที่มีความเป็นสุภาพบุรุษสุดยอดยิ่ง ฉลาดสุขุมนุ่มลึกนิสัยดี แต่ว่าตัวละครของเขานะคะ ดีให้ตายค่ะ ก็ได้แค่บทพระรองค่ะ และล่าสุดค่ะ ต้นปี 2024 หวังซิงเว่ร่วมรับบทบาทสมทบในซีรีส์โรแมนติกยุคปัจจุบัน ลมหนาวและสองเรา โดยเขามาในบทบาทของเมิ่งเสี่ยวตง พี่ชายสุดที่รักของนางเอก ในลุคหนุ่มหล่อสุดเนียบที่ดูแล้วเจ้าระเบียบทุกนิ้วค่ะ รวมถึงการเซ็ตผมในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยสำหรับแอดเลยก็คือทำให้หวังซิงเว่หล่อออร่ามากค่ะ เรียกว่าออร่าพุ่งทะลุจอโทรศัพท์หล่อแตกแตนค่ะแถมนิสัยในเรื่องเนี่ยก็ดีมาก แล้วก็ support น้องสาว ไม่ปิดกั้นอะไรน้องสาวเลยค่ะ อันนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้ตัวละครเมิ่งเสี่ยวตงของหวังซิงเว่มีเสน่ห์มากขึ้น จนใครๆนะคะก็ต้องตกหลุมรักกับความน่ารักแล้วก็ความแบบใจดีของเขาเลย และหวังซิงเว่ก็คว้ารางวัลมาแล้ว 3 รางวัลตลอด 4 ปีของเขาค่ะ ได้แก่ รางวัลนักแสดงที่มีศักยภาพมากที่สุด จากงาน Weibo Award Night รางวัลนักแสดงแห่งปี จากงาน iQIYI Streaming Night และรางวัล 10 นักแสดง ยอดเยี่ยมแห่งปีจากงาน World Award ซึ่งทั้ง 3 รางวัล หวังซิงเว่ก็ใช้ฝีมือในการแสดงของเขาคว้ามันมาค่ะ และมันก็สมมงกับฝีมือของเขาสุดๆ ทักษะการแสดงที่ใครเห็นก็ต้องนึกว่าโลดแล่นในวงการมาเกิน 10 ปีแน่นอน ความสามารถระดับสูงเกินวัยค่ะ แต่พอคุณรู้อายุก็ต้องชื่นชมเขาเลย ที่สามารถสร้าง character ตัวละคร แล้วก็ความสัมพันธ์กับตัวละครเนี่ยให้กลมกลืนได้ ด้วยวัยเพียงแค่ 20 ต้นๆ หลังจากการแสดงที่น่าชื่นชมของหวังซิงเว่ตลอดระยะเวลา 4 ปีในวงการค่ะ เขาก็ค่อยๆไต่ขึ้นมา เป็นระดับแถวหน้าสำหรับนักแสดงที่เกิดหลังปี 2000 ทั้งฝีมือ ความรู้ความสามารถเป็นที่ประจักษ์ หวังซิงเว่ซึ่งอาจนับได้ว่าเป็นดาวรุ่งที่กำลังมาแรงมากๆอีกคนในวงการ ด้วยวัยเพียงแค่ 21 ปีในตอนนี้ เส้นทางในอนาคตของเขายังยาวไกล แล้วก็คงจะสามารถสร้างความประหลาดใจ ให้กับแฟนๆ ที่รอคอยผลงานซีรีส์ได้อีกมากมายเลยทีเดียวละค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ทั้งเหมาะสมกับรางวัล และก็ความรักจากแฟนๆ ที่ตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดหย่อนแน่นอนค่ะ ส่วนในคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่ากล่าว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ